เข้าเรียนกันได้แล้วพวกเธอ พวกเธอทำอะไรกันอยู่ แหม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  ก็อย่างว่าแหละนะวันนี้มันวันที่1ฉันรู้นะว่าพวกหล่อนทำอะไรกันอยู่พวกหล่อนกำลังคำนวณคณิตศาสตร์กันอยู่ใช่ไหม ใช่สิ ก็วันนี้มันเป็นวันคณิตศาสตร์แห่งชาติ พวกหล่อนก็เลยคำนวณกันใหญ่เลยเอาตัวนั้นเอาตัวนี้เอาตัวโน้นเอาตัวโน้นตัวไหนอั้นตัวไหนไม่อั้น ทำไมฉันจะไม่รู้ว่าพวกเธอทำอะไรกัน วันนี้รวยวันนี้รวยสินะ จะมาขยันคำนวณคณิตศาสตร์กันวันนี้ส่วนวิชาชงกาแฟของดิฉันเธอจะไม่มองกันเลยใช่ไหม กลับมาก่อนนักเรียนกลับมาก่อนกลับมาเอาวิชาความรู้ไปหากินกันก่อน แล้วค่อยไปคำนวณ ว่าแต่ พวกเธอได้เลขอะไรกันบ้างอะ ฮะ มีเลขอะไรไม่อั้นไหมอะ มาโอ๊ยพวกเธอก็ทำให้ฉันสับสนกันจริงๆเลยนะ กลับมาก่อนมาเอาความรู้เอาวิชาความรู้ที่ฉันสอนเธอนะที่ฉันสอนเธอฉันอยากให้พวกเธอเนี่ยไปมีความรู้เพื่อที่จะหาเงิน วันนี้นะมีเพื่อนๆเธอนะคะอยากได้สูตรง่ายๆอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะของสำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะแก้ว 22 ออนซ์ เป็นในส่วนของเมนูเผือกนะคะเผือกอะค่ะเผือก เขาอยากได้เมสูตรเผือกหอมนมสดแก้ว 22 ออนซ์มาดามเต็มใจทำให้เลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ย เมนูเนี้ยมาดามทำไว้เยอะมากเลยนะคะแต่ว่ามาดามเข้าใจเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องมาดามเปิ้ลใหม่ๆเยอะมากนะคะนี่หูฟังฉันนี่ก็หลุดดีจังเลยเธออะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ ฉันจะได้สอนไหมวันนี้ มีเพื่อนๆเรานะคะเขาเป็นเพื่อนใหม่มีเพื่อนใหม่ต้อนรับเพื่อนใหม่กันด้วยนะคะมีเพื่อนใหม่เข้ามาติดตามช่องมาดามเปิ้ลเยอะมากขึ้นมากๆเลยนะคะทีนี้เนี่ยเขาก็มาถามหาสูตรแนวนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเผือกหอมนมสดเนี่ยมาดามทำไว้เยอะแล้วนะคะมีคลิปเก่าเยอะเลยแต่จริงๆมาดามเข้าใจว่าหลายคนหาไม่เจอเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดามทำให้นะคะส่วนสูตรที่เป็นเล่มแบบนี้นะคะมาดามบอกได้เลยมาดามตอบแชทแทบไม่ทันเลยนะคะเพราะว่ามีเพื่อนๆสนใจมากๆเลยนะคะคือเขาเห็นในผลลัพธ์ในคลิปที่มาดามเอาให้ดูว่าเนี่ยคลิปหน้าร้านเนี่ยมาดามทำแบบนี้แล้วชงขายมาแบบนี้มีลูกค้าเยอะแบบนี้นะคะเพื่อนๆหลายๆคนก็เลยอยากจะได้ผลลัพธ์แบบมาดามนะคะก็สั่งซื้อสูตรเป็นเล่มกันเยอะมากๆมาดามบอกได้เลยว่ามาดามตอบแชทแทบจะไม่ทันเลยนะคะโอเคถ้าใครสนใจสั่งได้นะคะมันก็คือทางลัดเรานั่นแหละนะคะไม่ต้องมานั่งลองผิดลองถูกแล้วก็มาดาม คือเอาง่ายๆว่าสูตรเป็นเล่มแบบนี้เนี่ยไม่มีใครสามารถเขียนแทนมาดามได้นะคะมีแต่มาดามเท่านั้นเพราะทุกอย่างอยู่ในหัวมาดามคนเดียวเท่านั้นไม่มีใครทำแทนมาดามได้เลยดังนั้นแล้วมาดามรวบรวมจากสิ่งที่มาดามเรียนมาและประสบการณ์ทั้งหมดที่มาดามรวบรวมไว้ในเล่มเพื่อทุกคนแล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะสั่งซื้อสูตรสั่งได้เลยมาดามพร้อมส่งตลอดนะคะเอามาคราวนี้เราก็ มาในส่วนของคลิปของเราในวันนี้นะคะพร้อมกันหรือยังพวกเธอยังนั่งกดตัวเลขกดคำนวณกันอยู่นั่นแหละ อ้าว เผือกหอมนมสดเขาทำยังไงมาดูก่อน โอเคนะคะสำหรับเผือกหอมนมสดแก้ว 22 ออนซ์นะคะมาดามเริ่มต้นที่ตักน้ำตาลนะคะตักน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะอย่างนี้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆตักเผือกนะคะผงเผือกมาดามใช้ของอีเหวินแบบนี้นะคะของอีเหวินมันจะหอมนะคะถ้าเพื่อนๆหาซื้อได้ก็หาซื้อได้เลยนะคะตามร้านขายอุปกรณ์ชากาแฟก็มีหรือว่าแมคโครบางที่เขาก็มีนะคะเพื่อนๆตักตัวเผือกตัวนี้นะคะผงเผือกตักลงไปที่3ช้อนชาพูนๆเลยค่ะ3ช้อนชาพูนๆนะคะ ตักมาอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเอาน้ำร้อนมาที่100 ml ค่ะมาฉันก็เอาไมค์วางไว้ตรงนี้เลยดูซิเลิศไหมคะเอากับเขาสิ ไม่ใช่อะไรวันนี้ฉันตะกุกตะกักนิดนึงคือ ไมค์หนีบเสื้อฉันอะแบตหมด ตั้งใจจะขึ้นมาสอนเธอทั้งทีแบตไมค์ดิฉันหมด ดิฉันก็เลยต้องใช้ไมค์ตัวนี้ซึ่งเป็นไมค์ที่ดิฉันใช้ร้องเพลงในไลฟ์สดใน TikTok จะไมค์อะไรก็ช่างมันเถอะฉันมาสอนละอามา น้ำร้อน100 ml พวกเธอใส่มา น้ำร้อน100 ml มันร้อยหรือยังวะเนี่ย อ่ะยังอีกนิดนึง น้ำร้อนนะคะ100 ml เพื่อนๆชงเลยค่ะคนให้เข้ากันเลย เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะสูตรมาดามเปิ้ลเป็นสูตรที่ไม่ได้ใส่ครีมเทียมนะคะเป็นช่องที่ไม่ได้ใส่ครีมเทียมมาดามเรียนมาแบบนี้มาดามชงขายมาแบบนี้มาดามก็จะสอนแบบนี้นะคะเพราะมาดามทำแล้วมัน work มาดามก็เอามาสอนเพื่อนๆนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะใส่เพิ่มใส่ได้เลยค่ะไม่ผิดนะคะใส่ได้เลย คุณก็คนให้เข้ากันแบบนี้จากนั้นนะคะคุณก็ใส่นมข้น มาดามใส่นมข้นนะคะใส่นมข้นลงไปที่30 ml นะคะนมข้น30 ml จัดมาเลย เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง แก๊งคอลเซ็นเตอร์คะจะโทรมาทำอะไรตอนนี้คะ โทรมาเพื่อ ฉันจะหักคะแนนจิตพิสัยให้หมด อ่ะ ทีนี้มานมข้นจืดฉันจะสอนคนชงกาแฟจะโทรมาทำอะไร นมข้นจืดใส่ลงไปที่ 30 ml กับพวกเธอจัดมา 30 ml นะจ๊ะ ml ฉันอยู่ไหนจ๊ะอ๋ออยู่นี่ มา เธอก็ใส่มาเลย 30 ml คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยจ้ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ง่ายไหมพวกเธอ มันจะมีอะไรยุ่งยากคะสูตรมาดามเปิ้ลไม่มีอะไรยุ่งยากเลย อ้าวแก้ว 22 ออนจัดมาเธอ เสียงแสบแก้วหูมากก็ฉันเอาไมค์ไว้ใกล้ๆที่ตักน้ำแข็งตายแล้วฉันอ่ะ ดูสิเนี่ยความพยายามที่ฉันจะมาสอนพวกเธอ ไมค์หนีบเสื้อหมดแบตหมด ฉันก็เอาไมค์ร้องเพลงในไลฟ์สดนี่แหละมาสอนเธอ เผือกที่เราได้นะคะเทใส่ลงไปเลย เพื่อนๆจะ top ด้วยฟองนมก็ได้หรือเพื่อนๆจะ ราดนมก็ได้นะคะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ใส่ลงไป คุณจะ top ด้วยฟองนมก็ได้หรือคุณจะราดนมก็ได้นะคะราดนมแบบมาดามเปิ้ลแบบเนี้ยเนี่ยราดนมแบบเนี้ย มันมีข้อดีแบบนึงนะคะคืออย่างนี้ บางพื้นที่ลูกค้าไม่ชอบแบบ top ฟองนมโอเคล่ะฟองนมเนี่ยเวลาที่ใส่ไปแล้วมันดูดีใช่ไหมมันดูสวยดูดีมีชาติตระกูลเชียแต่ในความเป็นจริงลูกค้าหลายๆคนไม่ชอบแบบ top ฟองนมนะคะเพราะอะไรลูกค้าจะบอกว่าไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะกินแล้วมันก็เป็นแค่ฟองดูดไปสักพักมันก็หมดมันไม่เหมือนแบบนี้ที่ราดลงไปมันให้ความมันนัวนะคะอ่ะดูด้วยนะพื้นที่ของคุณเป็นยังไงชอบแบบไหนนะคะเราต้องชงตามใจคนกินเนาะโอเคนะอ่ะได้แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วสำหรับสูตรเผือกหอมนมสดแก้ว 22 ออนค่ะเรียบร้อยนะจ๊ะฉันเอากระดิ่งวางไว้ตรงไหนฉันจะต้องสั่นกระดิ่งฉัน อ่ะโอเคคราวนี้ฉันจะได้รีวิวพวกเธอดูว่าเผือกหอมนมสดของฉันมันเป็นยังไง ชิม ปั๊วปังอะไรขนาดนี้ยายมาดามเปิ้ล ลองเอาสูตรของมาดามเปิ้ลไปทำดูนะคะง่ายมากเลยค่ะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆจดสูตรไปได้เลยทำได้เลยนะคะลองดูนะคะเพื่อนๆจะปรับใช้แบบรสหวานกว่านี้ก็ได้เพราะว่าแต่ละคนกินไม่เหมือนกันนะคะไม่ได้บอกว่าแก้วนี้จะพอดีสำหรับทุกคนนะคะบางคนอาจจะบอกว่าหวานไปจังเลยบางคนอาจจะบอกว่าจืดไปจังเลยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องฟังเสียงลูกค้าสังเกตดูลูกค้าว่าเขาชอบแบบไหนแล้วจดจำรายละเอียดลูกค้าให้ดีนะคะเอามาบอกแล้วนะพวกเธอ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งต่อทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ